สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel นะคะ มื้อนี้ค่ะวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ เป็นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาในมื้อเดียวกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ค่ะ วันดีวันลุ้นค่ะคุณผู้ชม วันเด็กเปิดเทอมใหม่ๆ เนาะ เด็กประถมเปิดเทอมมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชม ถนนก็จะคึกคักคึกคักจักหน่อยช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ แต่ช่วงเช้ามาถึงบ่ายเนี่ยค่ะ จินตนาไปธุระเพิ่งมาค่ะคุณผู้ชม กะเลยจะลงลาวพัฒนารวมเซียนให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ เอา อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะคุณผู้ชม วันที่ 14 พฤษภาคม ลุงส่งเข้าตัววิ่งนะคะ ผลออก 985 ลุงส่งเข้า 5 ตัววิ่งนะคะ ไปต่อค่ะ แล้วก็ค่ะ พ่อเซียนเพ็งเข้าตัววิ่งทั้ง 5 และก็ 9 ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ไม่เข้านะคะ พ่อเซียนเพ็งจับคู่ไม่เข้า ผลออก 79 แล้วก็ 985 เข้า 9 นะคะคุณผู้ชม กลับ 5 แล้วก็ของปู่โคราชตัวเลขวิ่งไม่เข้าสักตัว แต่จับคู่เข้า 58 ค่ะคุณผู้ชม ผลออก 985 แต่ว่าปู่โคราชให้วิ่ง 3 กับ 6 นะคะ 3 กับ 6 ไม่มา จับคู่เข้า 58 ค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวกลับนะคะ งวดนี้มาตามต่อนะคะ วันที่ 16 นะคะคุณผู้ชมเนาะ ปู่ 07 ให้ 8 กับ 0 เป็นเลขวิ่งค่ะ เพิ่นเดินแต้มไปฮอด 84 ค่ะ ไปบ่ฮอด 85 ค่ะ คันอีกไปอีกแต้มหนึ่งก็สิฮอด 85 เนาะค่ะ ก็จะเข้าตรงๆ เลยค่ะ เลขวิ่งเข้า 0 ไม่มา มาแต่ 8 นะคะ บังเอิญเพิ่นเน้น 0 นะคะ แต่ 0 ไม่มา แต่ 8 มาแทนค่ะ คุณผู้ชมก็ยังมาอยู่เนาะค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ปู่ 07 นะคะ ของปู่คำชนค่ะ 79 ตรงๆ เลยค่ะ เข้าทั้งบนและล่างนะคะ ตัวเลขวิ่งนะคะคุณผู้ชม เลขวิ่งเข้าบนและล่าง 7 ไปล่าง 5 ไปบนค่ะ จับคู่ใส่กับเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เพิ่นจับใส่ให้ เพิ่นจับ 94 เอ้ย เพิ่นจับ 74 79 นะคะ 5 เพิ่นจับใส่ 57 เดินอีกหนึ่งแต้มก็จะเข้าตัวกลับเนาะค่ะ แต่ไม่เป็นไร งวดนี้ตามต่อค่ะคุณผู้ชม ของปู่คำชนนะคะ เดินดีมากคือกันค่ะคุณผู้ชม กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ปู่คำชน แล้วก็เซียนอ้ายค่ะ เลขวิ่งค่ะคุณผู้ชม เลขวิ่ง 1 กับ 4 เพิ่นจับคู่ใส่ 84 ค่ะ ตัววินมี 7 กับ 9 อยู่ค่ะคุณผู้ชม มี 8 แต่ว่าไม่มี 5 เนาะ จับคู่เข้า 84 ค่ะ ผลออก 85 เนาะ 985 เอาค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ของหนุ่มภูพานนะคะ เข้า 9 กับ 7 เลขวิ่งค่ะคุณผู้ชม จับคู่ไม่เข้าค่ะ มี 64 74 14 แล้วก็ 18 นะคะ จับคู่บ่เข้าค่ะ แล้วก็มารอเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะ วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ วันศุกร์ รัฐบาลไทยออกแล้วจะต่อด้วยลาวพัฒนาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อาจจะเข้าก็ได้งวดนี้นะคะ เลขจับคู่เนาะ แล้วก็เซียนอุดรค่ะ เข้าเลขวิ่ง เอ้ย เข้าเลขไอ้ เลขติดค่ะ เลขติดเข้า 97 นะคะ จับคู่ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้ 48 ถ้าเป็น 5 ก็อาจจะเข้าเนาะค่ะเนาะ เอา มันมีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ คุณผู้ชม เป็นธรรมดาค่ะ เด่นเดินดี อุ้ย เป็นตาสะออนแฮงค่ะพี่น้อง มีทั้งเทื่อค่ะ มีทั้งเทื่อนี่ล่ะ ปีละเทื่อเนาะ เข้ามาหมดสามตัวเลยค่ะ มาทั้งสามตัวเลย งวดนี้สิมาบ่เนาะ คือเล่นเฮ็ดให้เสียวๆ แท้เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เสียวอยู่ เพราะว่ามันเข้าสามตัวขนาดนี้ มันสิบ่เข้าตลอดไหมคะ ก็พิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะ บ่ได้มั่นใจเด้ค่ะว่ามันจะเข้าอีกคือเก่าเนาะค่ะ แต่อันนี้ยังบ่มั่นใจเลย คิดว่าแต่ 9 จะมาแค่นั้นนะคะ 7 กับ 8 มานำกันออดหลอดเลยค่ะพี่น้อง เอา จั่งค่อยเบิ่งของงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เข้า 79 จับคู่ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม เลขติด 7 กับ 9 มาด้วยกันนะคะ เข้ากันเองนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าค่ะ เพิ่นบ่ได้จับคู่นี้เนาะ 79 ไม่ได้จับ แต่ว่ามันเข้าอยู่เลขติดกับเลขวิ่งค่ะ เอาไปต่อเด้อค่ะคุณผู้ชม ของแอดจินหลุดค่ะ ของยายนางก็หลุดนะคะ เอาหลุดกับบ่เว้าถึงเนาะค่ะ มาเบิ่งของงวดวันที่ 16 ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม งวดวันที่ 16 วันนี้ค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชนะคะ วิ่ง 3 กับ 2 ค่ะ ปู่โคราชเข้าโตกลับงวดเมื่อกี้นะคะ 58 นะคะ งวดเมื่อกี้เนาะ งวดวันศุกร์เข้า เอ้ย งวดวันพุธค่ะ งวดวันพุธเข้า 58 โตกลับค่ะ งวดนี้ให้ 3 กับ 2 เพิ่นเน้น 3 นะคะ กะมี 82 83 84 92 93 94 แล้วก็ 02 03 04 ค่ะ เน้น 83 93 แล้วก็ 03 นะคะ ไปต่อค่ะ ของปู่ 07 ค่ะ ปู่ 07 เมื่อกี้เข้า 8 นะคะ งวดนี้วิ่ง 2 กับ 4 ค่ะ มี 26 27 28 นะคะ ถ้า 2 ค่ะ ถ้า 2 แล้วก็มี 3 เข้ามาด้วยคือ 36 37 38 ถ้า 4 ก็มี 46 47 48 เน้น 4 ค่ะคุณผู้ชม ปู่เน้น 4 นะคะ 46 47 48 ค่ะ เท่านี้นะคะคุณผู้ชม ทั้งหมด 9 คู่ไปกับบนและล่างค่ะ เอาไปต่อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ปู่โคราช ปู่ 07 นะคะ เซียนอ้ายค่ะ เซียนอ้ายวิ่ง 9 กับ 6 ค่ะ เลขติด 9 กับ 6 มี 1 2 4 แล้วก็ 0 นะคะ จับคู่ค่ะ สองตัวบนล่างหมด 8 คู่ด้วยกัน มี 91 61 92 62 94 64 90 แล้วก็ 60 ค่ะ อันนี้ของเซียนอุดรนะคะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ เอ้ย ของเซียนอ้ายค่ะ เว้าผิดขออภัยค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอด้วยค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เซียนอุดรนะคะ วิ่ง 9 กับ 7 ค่ะ 9 กับ 7 เลขติด 9 กับ 7 มี 1 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะ แล้วก็จับคู่ 2 ตัวบนล่างมีทั้งหมด 8 คู่ค่ะ 19 17 29 27 39 37 49 47 ค่ะ คุณผู้ชมมีทั้งหมด 8 คู่ไปกลับด้วยนะคะ บนและล่างด้วยค่ะ ลาวพัฒนาวันศุกร์นะคะ หลังรัฐบาลไทยออกแล้ว ขอให้หมาน ขอให้ปังสุคนเด้อค่ะ ที่เขามาเห็นแนวทาง แล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชควิ่ง 6 แล้วก็ 7 ค่ะ เลขติด 6 กับ 7 มี 4 5 6 7 ค่ะ 4 5 6 แล้วก็ 7 จับคู่ 2 ตัวค่ะ มี 56 65 54 45 57 75 64 46 แล้วก็กัน 66 77 ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้แนวทางของอาจารย์ต้อยนะคะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ต้อยก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันค่ะ เอางวดนี้ไปต่อนะคะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ อาจารย์ต้อย ของปู่คำชลค่ะ ปู่คำชลวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้ วันนี้นะคะ คุณผู้ชม วันศุกร์ หลังรัฐบาลไทยออกแล้ว ปู่คำชลกะให้ 6 กับ 5 เป็นตัววิ่งนะคะ 6 กับ 5 เป็นตัววิ่งค่ะ วิน 9432 ค่ะ เป็นชุดวินกันกับ 6 และ 5 ค่ะ แล้วก็จับคู่ 65 64 54 59 ค่ะ 2 ตัว ไปกับบนล่าง เน้น 65 64 แล้วก็ 59 ค่ะ ตัวเน้น ตัวไม่เน้นก็ออกได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ 3 ตัวค่ะ มีทั้งหมด 3 หาง มี 965 495 395 ค่ะ รัฐบาลไทย น้องสาวจินตนาบอกว่า เด็กพิเศษบอก 495 พอดีเหลียวเห็นค่ะ คุณผู้ชม รอถ้าเบิ่งว่าไอ้รัฐบาลไทยจะออก 495 ไหมเนาะค่ะ ถ้าได้จินตนาจะไปถ่ายคลิปทันทีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ คุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็งค่ะ วิ่ง 9 กับ 4 วิน 9 กับ 4 ก็มี 56 85 ค่ะ 56 85 5 คือมี 2 เทื่อ ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ 2 ตัวบนและล่างค่ะ ไปกลับด้วยก็มีทั้งหมด 5 คู่ กลับด้วยก็จะเป็น 10 คู่ค่ะ ก็มี 94 95 96 45 แล้วก็ 46 ค่ะ กลับนำค่ะ คุณผู้ชม 3 ตัวก็มี 594 แล้วก็ 596 ค่ะ เอาแนวทางของพ่อเซียนเพ็งงวดนี้นะคะ ลาวพัฒนาของวันศุกร์ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจ้าของแนวทางทุกๆ เซียนนะคะ ที่เขามาฝากแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งลงทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วการลงทุนขอให้มีกำไรนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในการที่รับทรัพย์ในวันนี้ค่ะ รัฐบาลไทยต่อด้วยลาวพัฒนา ขอให้มันๆ ปังๆ สุขคนเด้อค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามนะคะ คนเก่าคนใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคน โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ